สวัสดีครับ และนี่ก็เป็น สี่สิบ วิธีคิดแบบกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้กฎมหัศจรรย์ของจักรวาล เพื่อพัฒนาศักยภาพสู่ความสำเร็จในชีวิต และธุรกิจอย่างมั่งคั่ง สรุปมาทั้งหมด สี่สิบ วิธีนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลย ขอเล่าที่มาของคำว่า แปดสิบ ยี่สิบ ก่อนนะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ย นักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีที่ชื่อว่า วินเฟรโด ปาเรโต เขาได้สร้างสูตรคณิตศาสตร์ขึ้นมา เพื่ออธิบายการแพร่กระจายของความมั่งคั่งในประเทศของเขา เพราะฉะนั้นเขาสังเกตเห็นว่า ประชากรส่วนใหญ่จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ใน หนึ่งร้อย ครอบครองความร่ำรวยในปริมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร่ำรวยทั้งหมด มันเลยกลายเป็นหลักการหรือกฎที่เรียกว่ากฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ ของปาเรโต กฎหรือหลักการนี้สามารถช่วยให้คุณเนี่ยเกิดประสิทธิผลอย่างมากมาย สามารถช่วยให้คุณจัดการกับความกดดันที่มีต่อชีวิตได้ และทั้งหมด สี่สิบ ข้อที่โอป้าสรุปให้เบื้องต้นนะครับ ข้อที่หนึ่ง กฎ แปดสิบ ยี่สิบ หมายความว่าอะไรก็ตามที่มีจำนวนน้อยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่มีความสำคัญมาก และจำนวนที่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่สำคัญน้อย ในกรณีของปาเรโตหมายความว่าจำนวนคนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด อาจจะเป็นเจ้าของความมั่งคั่งของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดก็ได้ ข้อที่สอง จงมุ่งความสนใจไปที่งานจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณ อย่าไปทุ่มเทให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำตลอดทั้งวัน จะมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นงานที่สำคัญจริงๆ ดังนั้นสำหรับคุณมันคืองานอะไรครับ เมื่อคุณเน้นที่งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่สามารถสร้างรายได้ได้เยอะขึ้น ให้คุณพุ่งความสนใจไปที่งานนั้นครับ ยกตัวอย่างการนำหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ มาใช้นะครับ ยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณมีงานที่ต้องทำทั้งหมด สิบ งาน และแน่นอนครับ คุณจะลิสต์งานที่มีความสำคัญมาก แล้วก็ทำแล้วได้เงิน เช่น สัก หนึ่งถึงสาม เรื่อง ถ้าคุณทำแค่น้อยงาน แต่ว่าได้เงินเยอะ นั่นเรียกว่า แปดสิบ ยี่สิบ เช่นเดียวกันครับ ข้อที่สาม หลักการ แปดสิบ ยี่สิบ ได้พิสูจน์แล้วว่า สินค้าหรือลูกค้าหรือพนักงานเนี่ยจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ก่อให้เกิดผลกำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เห็นว่าการสูญเสียอย่างมหาศาลที่เกิดขึ้น และจะทำให้เราสามารถเข้าควบคุมมันได้อย่างแม่นยำมากขึ้น หากสิ่งนี้เป็นความจริง คำพูดเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณจะส่งผลที่ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมา และคำพูดอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีผลเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในระดับบุคคล องค์กร เราจะต้องเคลื่อนย้ายทรัพยากร ที่ทำให้เกิดผลไม่สำคัญออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เราจึงจำเป็นต้องตระหนักใน value ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญ จำนวนน้อยที่สำคัญมาก และจำนวนมากที่สำคัญน้อยนี้ให้ได้ ข้อที่สี่ การเติบโตของสิ่งที่สำคัญจำนวนน้อย จะเติบโตเป็นเท่าทวีมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ คนรวยจึงรวยเร็วขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเก่งกว่าทุกคน แต่พวกเขาแค่อยู่ในส่วนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยทวีตัวได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่ห้า หลักการนี้กล่าวว่ามันมีความไม่สมดุลที่เกิดอยู่ภายใน ระหว่างสาเหตุที่ทำให้มันเกิด กับผลที่ได้รับระหว่างทาง ตรงนี้เขาเรียกว่า Input และ Output สาเหตุที่ Input มีอยู่สองประเภทคือจำนวนที่เป็นส่วนใหญ่ซึ่งก่อให้เกิดผลน้อยจำนวนที่เป็นส่วนน้อยก่อให้เกิดผลมาก ข้อสรุปก็คือ มันมีความไม่สมดุลเกิดขึ้น ระหว่างสาเหตุและก็ผลที่ได้รับ ข้อที่หก คนที่คุณทำงานให้สำคัญกว่างานที่คุณทำ หากคุณมัวแต่จมปลักอยู่กับคนที่ไม่เจริญเติบโต การเจริญเติบโตทั้งสติปัญญา และอาชีพการงานของคุณเนี่ยก็จะอับเฉาได้ ขอให้หาทางไปทำงานที่อื่นแทน ข้อที่เจ็ด คุณกำลังทำงานให้คนอื่นรวย หรือในทางกลับกัน ที่จริงแล้วมีคนค้นพบว่ามันเป็นการดีที่จะทำงานในจุดที่ถูกต้อง มากกว่าการเป็นคนฉลาดหรือทำงานหนัก ความฉลาดในที่นี้หมายถึงการเป็นคนที่รอบรู้มากเกินไป แล้วต้องการการทำงานให้ดีที่สุด และแน่นอนบางทีคุณอาจจะทำงานอย่างชาญฉลาดและหนักที่สุด แต่ว่าผลกำไรน้อยมาก เพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะรับใช้คนพวกนั้น คุณสามารถใช้เวลาและพลังงานของคุณเนี่ยทำงานให้กับตัวคุณเองได้ ข้อที่แปด จงถามตัวเองว่าอะไรคือส่วนสำคัญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ ให้คุณมุ่งเน้นส่วนสำคัญนั้น แล้วก็ทำมันให้จบ ข้อที่เก้า หลัก แปดสิบ ยี่สิบ จะเปลี่ยนความฉลาดในการคิดของเราใหม่ แทนการคิดแบบเดิมๆ เราสามารถคิดวิธีใหม่ๆได้ วิวัฒนาการจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ เราจึงจะเจริญขึ้น ความคิดที่แตกต่างไปจากเดิมอาจจะเป็นเช่นนี้ เช่น มุ่งมีชัยชนะกับผลผลิตชั้นเลิศ แทนที่จะเป็นการยกระดับเรื่องทั่วๆไป หรือเป็นการมองหาทางลัด แทนการวิ่งตลอดเส้นทาง หรือคุณจะควบคุมชีวิตด้วยพลังงานที่น้อยที่สุด หรือคุณเนี่ยจะรู้จักเลือก แทนที่จะมั่วไปทั้งหมด หรือคุณรู้จักที่จะมอบหมายงานให้มาก แต่เลือกทำงานแต่สำคัญกว่า ข้อที่สิบ จงเลือกอาชีพที่ให้สวัสดิการเป็นเลิศ และหากเป็นไปได้ก็คือ จ้างคนอื่นแทนที่จะเป็นลูกจ้างซะเอง ข้อที่สิบเอ็ด จงทำเฉพาะสิ่งที่เราเก่งที่สุด หรือให้ความเบิกบานกับเรามากที่สุด แต่ก็ต้องพัฒนาส่วนที่ไม่เก่ง ยกเว้นว่าคุณจะไม่มีเวลา ข้อสิบสอง การคิดแบบ แปดสิบ ยี่สิบ เป็นการคิดในเชิงบวก มันเป็นความคิดในเชิงสร้างสรรค์ ไม่ใช่เป็นความเห็นแก่ตัว เรามองที่ผลดี เรามองที่ความมีประสิทธิผล เราจะต้องกำจัดส่วนที่ไม่สำคัญออกไป หรือว่าลดลง อะไรล่ะที่คุณจะลดลงให้มันเหลือน้อยที่สุด เช่น คนที่คิดลบ อันนี้เป็นต้น หรืออาจจะเป็นงานที่ไม่ได้สำคัญมากไป คุณควรจัดลำดับความสำคัญของงานด้วย เพราะฉะนั้นงานที่ไม่สำคัญ ให้คนอื่นทำแทนได้ไหม หรือว่าไม่ต้องทำ หรืออะไรที่มันสำคัญเลือกทำสิ่งนั้นก่อน อย่างน้อย สาม อันดับแรก ข้อสิบสาม คุณจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณอย่างไร ด้วยการใช้หลักการ แปดสิบ ยี่สิบ บอกเลยว่าความสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการที่เราเนี่ยใช้เวลาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา แต่ใช้อย่างรู้คุณค่า และเราก็ยังสามารถขยายคุณค่านั้นได้ ชีวิตของคนเราเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ทั้งดีและร้าย จากการที่เราเนี่ยเลือกจัดลำดับสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เราทำ เพราะฉะนั้นเวลาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำเงินได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคุณเลือกทำสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตมากกว่าสิ่งที่อยู่ที่เดิม ข้อ สิบสี่ มักจะมีอินพุตที่สำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มาก ซึ่งเรามักจะมองไม่เห็นอย่างชัดเจน หากเราสามารถระบุมันได้ เราก็จะสามารถมีอิทธิพลเหนือมันมากขึ้นกว่าที่เราเคยคิด ข้อ สิบห้า ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ เพียงแต่ต้องรู้ว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญ อะไรไม่สำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่สำคัญ คุณจะทำมันได้โดยไม่ต้องใช้แรงพยายามมาก เพียงแค่คุณโฟกัสมันก็พอแล้ว ข้อ สิบหก มีคนชนะและคนแพ้ แต่มีคนแพ้มากกว่าคนชนะ หากคุณเลือกการแข่งขัน จงเลือกทีม จงเลือกผู้เล่น และเลือกวิธีการที่เป็นทางลัดที่ถูกต้อง คุณก็จะมีโอกาสชนะได้ เพราะฉะนั้นคุณจะชนะได้อีกเมื่อคุณชนะมาแล้ว ข้อ สิบเจ็ด เราไม่ชนะการแข่งหลายๆครั้ง เพราะว่าเราเข้าไปแข่งในการแข่งที่ไม่เหมาะสมกับเรา มันเป็นการแข่งขันของคนอื่น ไม่ใช่การแข่งขันของเราเอง ข้อ สิบแปด คนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนมาก เขาจะรู้จักเลือก แล้วก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็โฟกัสกับสิ่งนั้นจริงๆ ข้อ สิบเก้า หากเราเลือกเพื่อนได้อย่างถูกต้อง เราก็จะประสบความสำเร็จได้มาก หลายคนมีเพื่อนมาก แต่ไม่ได้สร้างผลดีกับชีวิต มีแต่สร้างความเสียหายซะมากกว่า ข้อ ยี่สิบ การใช้เงินได้อย่างถูกต้อง มันก็อาจจะเป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด คนคิดแบบ แปดสิบยี่สิบ เขาจะรู้จักสร้างความสุขอย่างเบิกบานและชาญฉลาด เขาจะจัดเวลาเป็น เขาจะจัดลำดับความสำคัญของทุกเรื่องเป็น ข้อที่ ยี่สิบสอง คนเราบางทีก็มีเวลาน้อยเกินไป มากเกินไป ปัญหามันอยู่ที่ลักษณะที่เราใช้เวลากับความคิดเกี่ยวกับมัน และโอกาสของเราก็จะขึ้นอยู่กับการใช้เวลา และการคิดเกี่ยวกับมันเช่นกัน การที่คุณจะมีทั้งความสุขความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด คุณจะต้องรู้จักปฏิวัติการใช้เวลาสมัย ข้อที่ ยี่สิบสาม ความสัมฤทธิ์ผลที่สำคัญยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าส่วนมากที่คนเราให้กับเรื่องส่วนตัว อาชีพ การงานสติปัญญา และความมีศิลปะวัฒนธรรม จะได้มาในห้วงเวลาขนาดไม่มาก ข้อที่ ยี่สิบสี่ ในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ความสุขของแต่ละคนจะเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ค่อนข้างไม่มากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนเวลาทั้งหมดที่อาจจะวัดเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน เป็นปี หรือตลอดชั่วชีวิตก็ตาม ข้อที่ ยี่สิบห้า คุณสามารถทำทุกอย่างเสียใหม่ แล้วก็เจาะจงลงไปอย่างแม่นยำมากขึ้น ข้อที่ ยี่สิบหก ความสัมฤทธิ์ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ใช้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกัน เวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ไป จะนำไปสู่คุณค่าที่ออกมาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ความสุขปริมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นในประสบการณ์ของชีวิตจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างความสุขได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข้อที่ ยี่สิบแปด สิ่งต่างๆส่วนมากที่เราทำจะไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ ส่วนของเวลาจำนวนน้อยเท่านั้นที่มีคุณค่า และมีคุณค่าต่อเรามากกว่าส่วนที่เหลือซะอีก ข้อที่ ยี่สิบเก้า หากคุณโฟกัสไปที่งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดีแล้ว มันก็จะไม่มีความเสียหายใดๆเลย เพราะว่าคุณจะสามารถสร้างมูลค่าได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมด ข้อที่ สามสิบ ในการปฏิวัติการใช้เวลาของคุณสมัย คุณไม่จำเป็นต้องบริหารเวลาให้ดีขึ้น หรือเปลี่ยนการใช้เวลาเพียงแค่ว่าคุณเปลี่ยนแปลงลักษณะการใช้เวลาของคุณเท่านั้น คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนลักษณะที่คุณคิดเกี่ยวกับการใช้เวลา คือต่อไปนี้เวลาของคุณเนี่ยจะใช้ไปกับสิ่งที่มีคุณค่าเท่านั้น ข้อที่ สามสิบเอ็ด ไม่มีทางที่เวลาจะไม่เพียงพอ เพียงแค่เราเนี่ยโฟกัสในการใช้เวลาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดที่เรามี เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีพรสวรรค์ในการสร้างงานอย่างรวดเร็ว คุณอาจจะใช้หลักการนี้ก็ได้ หลัก แปดสิบยี่สิบ ได้กล่าวว่า ถ้าเราใช้เวลาอีกเท่าตัวกับงานหรือกิจกรรมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถทำงานเพียง สอง วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และนี่เป็นความล้ำหน้าเหนือกว่าการบริหารเวลาเลยทีเดียว ข้อที่ สามสิบสอง หลัก แปดสิบยี่สิบ จะมองว่าเวลาเป็นเพื่อนไม่ใช่ศัตรู เวลาที่หายไปไม่ใช่เวลาที่สูญเสียไป เวลาจะย้อนกลับมาอีก เหตุนี้แหละครับ จึงมี เจ็ด วันต่อสัปดาห์ สิบสอง เดือนต่อปี และฤดูกาลย้อนกลับมาเยือนใหม่ ความหลักแหลมอยู่ที่การรู้จักวางตำแหน่งของตัวเองอย่างผ่อนคลาย สบายใจ มีความสุขกับการใช้เวลาที่วนเวียนเข้ามา การใช้เวลาที่ไม่ถูกต้องก็คือศัตรูของเราต่างหาก เวลาไม่ใช่เป็นศัตรูของเรา แต่เป็นเพื่อนของเรา ข้อที่ สามสิบสาม หลัก แปดสิบยี่สิบ พูดว่าเราควรทำน้อยลง เวลาที่ได้ผลผลิตมากที่สุดก็คือ เวลาช่วงสุดท้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะจบโครงการหรือว่าก่อนจะถึงเส้นตายซะอีก ข้อที่ สามสิบสี่ การทำงานหนักเป็นหนทางที่ไม่มีประสิทธิภาพที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าการทำงานหนักเนี่ยจะนำไปสู่ผลในการสนองกลับในระดับต่ำ ตอนที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นคนที่รวยที่สุดในอเมริกา เขาไม่ได้ทำงาน แต่ว่าเขาลงทุน เขาลงทุนด้วยการเริ่มจากเงินลงทุนเพียงเล็กน้อย เขาก็สามารถทวีมันขึ้นได้ในเวลาหลายปี คนอื่นๆเนี่ยอาจจะเลือกลงทุนเพื่อทำกำไรจากหลายแห่ง แต่ว่าบัฟเฟตต์เนี่ยเลือกที่จะซื้อหุ้นเพียงไม่กี่บริษัท แล้วก็เก็บไว้เป็นเวลาหลายปี ข้อที่ สามสิบห้า จงเลิกรู้สึกผิด แน่นอนว่าเราทุกคนเนี่ยมักจะถูกสอนว่าให้เราทำงานหนักจึงจะได้ดี หากเราไม่ทำงานหนัก เราอาจจะรู้สึกผิดก็ได้ แม้ว่าคนที่ไม่มีนิสัยทำงานหนักก็จะรู้สึกว่าฉันผิดที่ฉันไม่ได้ทำงานหนัก จริงๆแล้วเนี่ยคุณควรจะทำงานที่คุณมีความสุขและมีคุณภาพมากกว่า หากใครกำลังทำงานที่ตัวเองไม่มีความสุข ก็จงหาทางที่มีความสุขกับมัน หรือไม่ก็เปลี่ยนงานสมัย คุณจะร่ำรวยเร็วขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นโบนัสกับคุณด้วย แต่ว่าที่ผ่านมาคนจำนวนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ครอบครองความร่ำรวย แล้วก็มีความสุขจากงานที่เขาทำ แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือยากจนทนทุกข์กับงานที่ตัวเองไม่ได้รัก แล้วก็ไม่ร่ำรวย ข้อที่ สามสิบหก การไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้หมายความว่าคุณขี้เกียจ แต่เป็นการที่คุณจะต้องเลือกงานที่คุณชอบ แล้วก็ออกแรงน้อย แต่ว่าได้ผลตอบแทนมากๆ มันดูเหมือนจะหาได้ยาก แต่ว่าคุณจะต้องเสาะหาไปเรื่อยๆ จงถามตัวเองว่างานนั้นคืองานอะไร อย่าลืมว่าคุณจะต้องมีทักษะที่ดีในงานนั้นด้วย หากไม่มีคุณจะต้องพยายามเรียนรู้ ที่จะทำให้มันเนี่ยเป็นเลิศให้ได้ ข้อที่ สามสิบเจ็ด จงระบุว่างานใดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณ แล้วก็โฟกัสมันซะ เราทุกคนไม่มีเวลาเพียงพอที่จะทำทุกอย่างได้หมด เราไม่ควรใช้เวลากับทักษะทั้งหมดของเรา ไปทำทุกอย่าง เราจะต้องเลือก และเราจะต้องมีทักษะในการเลือก ดังนั้นการเลือกเนี่ยมันจะทำให้คุณเกิดประสบการณ์ และประสบการณ์นั้นจะสร้างผลลัพธ์แก่คุณ ข้อที่ สามสิบแปด สิ่งที่จะทำให้การใช้เวลาของคุณมันคุ้มค่า คือ สิ่งที่ทำให้จุดประสงค์โดยรวมของชีวิตคุณเนี่ยมันไปข้างหน้า สิ่งที่คุณต้องการทำเสมอมา สิ่งต่างๆที่มีอยู่แล้วในความสัมพันธ์แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ที่ช่วยลดเวลาให้คุณ และเพิ่มผลลัพธ์แบบ แปดสิบ ยี่สิบ หรือสิ่งที่คนอื่นบอกคุณว่ามันไม่สามารถทำได้ หรือสิ่งที่คนอื่นๆเนี่ยเขาทำสำเร็จในด้านอื่น ข้อที่ สามสิบเก้า จงกำจัดหรือว่าลดกิจกรรมที่ให้คุณค่าน้อยลงไป สำหรับกิจกรรม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งผลเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องตัดออกหรือทำให้น้อยลง ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นก็คือ มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ที่จะต้องกำจัดทุกงานออกไป แต่อย่างที่บอกคุณจะต้องจัดลำดับความสำคัญของงานด้วย กิจกรรมที่มีคุณค่าน้อย หรือว่าคุณควรจะใช้เวลาให้น้อยลง เช่น สิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาต้องการให้คุณทำ สิ่งที่เคยทำกันมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไม่เปลี่ยนเลย หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำได้ไม่ค่อยจะดีนักเป็นปกติ สิ่งต่างๆที่คุณอาจจะไม่สนุกกับมัน สิ่งที่ถูกขัดจังหวะเวลาอยู่เสมอ กิจกรรมต่างๆที่ให้ผลลัพธ์น้อย คุณควรจะพิจารณากำจัดออกไปให้หมด หรือว่าทำมันให้น้อยที่สุด หรือว่าให้คนอื่นทำแทนก็ได้ครับ ข้อที่ สี่สิบ จงสร้างวิถีชีวิตที่คุณต้องการซะก่อน คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณในระดับไหน มากหรือน้อยเพียงใด มันมากขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถามตัวเองด้วยคำถามนี้ เช่น ฉันกำลังใช้ชีวิตกับคนที่เหมาะกับฉันหรือเปล่า ฉันกำลังอยู่ในที่ที่ถูกต้องไหม ฉันกำลังทำงานเนี่ยที่ถูกต้องกับฉันหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังควบคุมหรือว่าสถานการณ์เนี่ยควบคุมฉัน ฉันสามารถออกกำลังหรือว่าทำสมาธิทุกเมื่อ ฉันสามารถผ่อนคลายหรือว่ากดดัน ลองถามคำถามนี้กับตัวเองนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ามาจากความสัมพันธ์จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณค่าในความสัมพันธ์ของเรามาจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราทุ่มเทความใส่ใจของเราน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในความสัมพันธ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างคุณค่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จงเลือกอยู่เฉพาะกับเพื่อนสนิท คนรัก หรือความสัมพันธ์ที่ดีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ และนี่ก็เป็นสรุป สี่สิบ วิธีคิดแบบกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ